สำหรับความร่วมมือรถไฟไทยจีนนะคะ ไทยและจีนได้มีการตกลงร่วมกัน แล้วก็มีการตั้งคณะทำงานร่วมกันนะคะ เจรจากันนับ 10 ครั้งค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะ แต่ว่าการที่ประเทศไทยตัดสินใจลงทุนเองทั้งหมดจะมีผลอย่างไรนะคะ คุยกันกับอาจารย์สมภพ มานะรังสรรค์ อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์มองเห็นถึงโอกาสอะไรหรือว่าไทยจะเสียประโยชน์อะไรหรือไม่คะสำหรับการที่ไทยจะลงทุนรถไฟไทยจีนเองทั้งหมดเนี่ยค่ะอาจารย์
ผมคิดว่า นี่ก็เป็นความชัดเจนอีกระดับหนึ่งนะฮะหลังจากที่ คลุมเครือมายาวนานพอสมควรนะครับก็ผมว่าก็ถือว่าเป็นข้อยุติที่ดีนะฮะ เพราะว่าเราก็จะได้ สานต่อโครงการนี้ได้ด้วยตัวเองแล้วก็สามารถกำหนดได้ด้วยว่าอะไรคือปัจจัยเร่งด่วนนะเช่นโครงการไหนเป็นโครงการที่ควรจะรีบทำนะครับบริหารจัดการอย่างไรนะฮะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามันติดขัดหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ นะครับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ถ้าเรากู้เงินจากจีนในบางส่วนนะครับหรือว่าสัดส่วนการถือหุ้นในโครงการระหว่างไทยกับจีนซึ่งไทยไม่อยากให้จีนถือหุ้นเพิ่มมากขึ้นจีนก็ยืนกรานที่จะถือหุ้น เท่าเดิมหรือว่าไม่มากเท่าที่ไทยเสนอนะครับรวมตลอดถึงเรื่องอัตราดอกเบี้ยของเงินกู้นะซึ่งก็ตกลงกันการไม่ได้ลุล่วงนะฮะ ทีนั้นเมื่อวิธีการต่างๆนี้มันเกิดอาการชะงักงานเนี่ยนะฮะเพื่อบริหารความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองประเทศนะฮะก็ผมว่านี่คือทางออกที่ดีครับ ก็แล้วก็มันก็ยังไม่ได้มีการ ยกเลิกโครงการไปเพียงแต่ว่าวิธีการมันแปรเปลี่ยนใหม่ นะครับก็คือไทยสามารถดำเนินการตัดสินใจได้ด้วยเอง 100% แล้วก็อาจจะร่วมมือกับจีนเพราะจีนแล้วก็ต้องยอมรับว่าจีนทุกวันนี้เขาก็มีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของ องค์ความรู้ต่างๆในการสร้าง รถไฟนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงหรือว่าความเร็วระดับปานกลางหรือว่ารถไฟทั่วไปนะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราควรจะต้องมาจัดอันดับความสำคัญก่อนหน้าหลัง
ค่ะ
นะครับว่าเราควรจะทำอะไรก่อนผมว่า first priority นะฮะ ความสำคัญอันดับแรกเลยก็คือเราจะต้องทำโครงการรถไฟทุกสาย
อาจารย์คะ อาจารย์สมภพคะ ขออภัยคุณผู้ชมนะคะเราจะติดต่ออาจารย์กลับไปอีกครั้งนะคะสำหรับโครงการรถไฟไทยจีนไทยกับจีนได้มีการหารือกันตั้งแต่ปลายปี 2557 นะคะคุณผู้ชมเส้นทางที่ไทยและจีนจะได้มีการ ร่วมกันนั่นก็คือกรุงเทพหนองคาย แล้วก็แก่งคอยมาบตาพุธค่ะ ระยะทางทั้งหมด 873 กิโลเมตร ก็แบ่งเป็นช่วงนะคะ อย่างช่วงที่ 1 ก็คือกรุงเทพแก่งคอยระยะทาง 133 กิโลเมตร ช่วงที่ 2 แก่งคอยมาบตาพุธค่ะ 246.5 กิโลเมตร แก่งคอยนครราชสีมา 138.5 กิโลเมตร แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่ 4 นครราชสีมาหนองคาย 355 กิโลเมตรค่ะแต่ว่าระหว่างที่มีการเจรจาหารือร่วมกันนะคะ ก็ทางจีนมีการเสนอมานะคะ ว่าถ้าหากไทยจะต้องการลดมูลค่าการลงทุนก็สามารถที่จะลดเส้นทางความร่วมมือกันได้ ตอนนี้อาจารย์สมภพพร้อมนะคะ อาจารย์สมภพคะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์เชิญค่ะ จัดอันดับความสำคัญก่อนนะคะ อาจารย์สิ่งที่รัฐบาลต้องทำค่ะ
ใช่ ผมคิดว่าสิ่งแรกที่ควรจะทำนะฮะก็คือโครงการรถไฟ10 สายในกรุงเทพที่มีการดำเนินการวางแผนไว้อย่างชัดเจนแล้วนี่นะฮะแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าบางโครงการยังไม่ได้มีการศึกษาอย่างในเรื่องรายละเอียดหรือว่ายังไม่มีการ
ค่ะ
วิธีการประมูลอย่างเป็นระบบนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยรัฐบาลควรจะต้องหาทางบริหารเวลาที่ยังมีเวลาบริหารราชการแผ่นดินอยู่เนี่ยนะครับเข็นเอาโครงการที่วางแผนไว้แล้วซึ่งเป็นความเร่งด่วนของประเทศไทย ถ้าเราเบื่อประเทศไทยต้องการยกศักยภาพของตัวเองให้กลายเป็นศูนย์กลางของอาเซียนแผ่นดินใหญ่หรือว่าเมนแลนด์อาเซียนให้ได้นี่นะฮะ ถ้าเราต้องการให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหลวงของอาเซียนแผ่นดินใหญ่ให้ได้เนี่ยสิ่งนี้เป็นเรื่องแรกที่ต้องทำเลยครับเพราะเราก็จะเห็นละว่าทุกวันนี้นะครับบริษัททั่วโลกเนี่ยเขามีความอยากเข้ามาตั้งสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพแต่ว่าเมื่อเห็นระบบจราจรในกรุงเทพแล้วเนี่ยเขาคงจะเปลี่ยนใจนะครับและก็สำคัญบางคนว่าเอ๊ะทำ สร้างกรุงเทพเยอะๆอาจจะไม่ทำให้เกิดปัญหารวยกระจุกจนกระจายหรือว่าทำให้กระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคไม่ทั่วถึงเหรอ เราต้องยอมรับว่ากรุงเทพทุกวันนี้มันไม่ใช่เป็นของคนกรุงเทพนะครับคนทุกภาคทุกจังหวัดนะและที่มีจำนวนมากมายก็คือจากภาคอีสานนี่แหละ
ค่ะ
ที่มาทำมาหากินอยู่ในกรุงเทพในรูปแบบต่างๆนะฮะแล้วก็เห็นไหมครับเวลาปีใหม่สงกรานต์เนี่ยครับกรุงเทพเนี่ยครับรถโล่งเลยนะฮะเพราะว่าคนทางอีสานคนทางจังหวัดเขากลับบ้านกันใช่ไหมฮะครับฉะนั้นเนี่ย first priority คือต้องเข็นโครงการ10โครงการที่วางแผนนี้แล้วนี่นะให้ออกมาให้ได้ภายในรัฐบาลชุดนี้ซึ่งก็มีเวลาบริหารราชการแผ่นดินเหลืออยู่อีกไม่มากแล้วเมื่อคำนึงถึงรถแมพที่ต้องมีการเลือกตั้ง ในปีหน้านี้แบบที่ตามที่รัฐบาลได้กำหนดเอาไว้นะฮะ ข้อที่2ครับ ไอ้เงินที่จะไปทำโครงการรถไฟไทยจีนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่เราทำจากหนองคายเชื่อมลงมาเนี่ยประมาณ500,000 ล้านบาทที่ทางจีนมีการกำหนดราคามา เชื่อมจาก กรุงเทพเนี่ยนะครับไปทาง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่นะฮะเป็นรางคู่นี้นะครับลงไปถึงหัวหินนะครับเพื่อหาทางเชื่อมไปสู่ประจวบแล้วก็ลงใต้ในอนาคต และก็สายสุดท้ายคือ ไปสู่ทวายในอนาคตถ้าถือว่าโครงการทวายเกิดขึ้นนี่นะฮะ ฉะนั้นถ้าเผื่อเรามีการซอยออกเป็น4สายเป็นปัจจัยเร่งด่วนประการที่2นะฮะปัจจัยเร่งด่วนประการไทยว่าหรือว่าวางแผนว่าจะมีการใช้ในโครงการสร้างทางรถไฟจากหนองคายเข้ามาสู่ไอ้มาที่ มาบตาพุดนี่นะฮะนะครับฉะนั้นผมว่าถ้าเผื่อเราทำ2โครงการนี้เป็นโครงการเร่งด่วน2โครงการแรกได้เนี่ย ผมคิดว่าจะยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันและศักยภาพของประเทศไทยเนี่ยขึ้นมาอย่างมากมาย และที่เคยเกรงว่า
ค่ะ
GDP จะโตปีนึงไม่เกิน 3% 3.5% เนี่ยเลิกเกรงได้เลยเพราะจะอาจจะขึ้นไปถึง 5% ได้ต่อปีได้นะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์คะถ้าเกิดว่าไทยตัดสินใจลงทุนโครงการรถไฟไทยจีนเองทั้งหมดนะคะคือจากเดิมจะมีสัดส่วนในการร่วมลงทุนและจีนจะเป็นคนที่ลงทุนในจำนวนเงินที่มากกว่าทีนี้ถ้าไทยมาลงทุนเองค่ะเงินตรงนี้น่าจะนำมาจากแหล่งไหนคะอาจารย์
ผมคิดว่าก็อย่างที่กล่าวไว้ว่ามันคงไม่ใช่ first priority ใช่ไหมฮะ first priority ก็คือหนึ่งก็คือที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยรถไฟ10 สายในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ไปประดิษฐ์ดินทั้งหลายนี่นะฮะสองก็คือรถไฟ4สายที่จะเชื่อม4ทิศ จากกรุงเทพไปรอบๆนะฮะฉะนั้นสาย ไทยจีนเนี่ยก็โดยหลักการไม่ใช่สิ่งที่เสียหายนะฮะผมว่าหลักการก็คงจะสานต่อแต่ว่าไม่ใช่ความเร่งด่วนนะฮะถึงแม้จะทำไม่ทันในรัฐบาลชุดนี้นะครับรัฐบาลชุดต่อๆไปในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมาทำต่อได้เพราะอะไรครับเพราะเรามีสายกรุงเทพโคราชแล้วไงฮะนะครับฉะนั้นเมื่อกรุงเทพโคราชซึ่งแล้วก็มีอีกสายหนึ่งที่มันต่อไปถึงไอ้ระยองมาบตาพุดอยู่แล้วนะฮะที่เป็นสายตะวันออกนี่นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยจากกรุงเทพโคราชพอมันเสร็จแล้วเนี่ยมันจะต่อขึ้นไปถึงขอนแก่นแล้วก็เลยที่ไปจนถึงอุดรธานีหนองคายเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องอะไรยากลำบากและข้อสำคัญนะครับตอนนี้นะครับ
ค่ะ
กระทรวงคมนาคมเองเนี่ยก็มีโครงการรถไฟรางคู่ที่สร้างอยู่แถวนั้นอยู่แล้วที่เป็นของเราเองนะฮะ ซึ่งจะก็โครงการก็ลุล่วงไปมากแล้วนี่นะฮะเห็นไหมครับฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ความจำเป็นเร่งด่วนของเส้นทางสายเนี่ยผมคิดว่าคงจะมีไม่มากไม่เทียบกับอีกสองเส้นทางที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้แล้วนะฮะ
ค่ะเอาละค่ะอาจารย์คะชัดเจนนะคะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์สมภพมานะรังสรรค์นะคะอธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะคะอาจารย์บอกว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรีสรุปแล้วนะคะว่าจะไม่มีการร่วมทุนหรือว่าจะไม่มีการตั้งบริษัทขึ้นมาว่าจะมีใครถือหุ้นเท่าไหร่อย่างไรนะคะท้ายที่สุดแล้วค่ะประเทศไทยจะยังคงเดินหน้าลงทุนรถไฟความเร็วสูงแล้วก็ยังคงมีโครงการรถไฟไทยจีนอยู่นะคะแต่ว่า ประเทศไทยค่ะจะเป็นประเทศที่ลงทุนเองทั้งหมดค่ะก็เป็นความชัดเจนระดับหนึ่งนะคะขณะเดียวกันอาจารย์ก็เสนอด้วยนะคะว่าประเทศไทยควรที่จะต้องมีการก่อสร้างรถไฟ4สายก็คือสายเหนือสายตะวันออกสายใต้แล้วก็สายตะวันตกค่ะ
ค่ะใน